นี่ก็เข้ามาในเมืองแล้วนะคะ ทุกคนเมืองเฮลซิงกินะคะ เห็นสายๆนี่ไหมเสียดายไม่เห็นรถ tram นะคะ ในเมืองเฮลซิงกิมีรถ tram วิ่งด้วยนะคะ ไฟแดงก็จะเยอะนะคะในเมือง อันนี้คนก็ยืนรอสัญญาณไฟก่อนข้ามถนนนะคะ เนี่ยจริงๆอ่ะมันมีด้านด้านซ้ายมือนะตรงขวาด้วยจริงๆแล้วนะคะ แถบนี้เนี่ยมันอยู่ติดทะเลนะคะ ก็จะมีสิ่งก่อสร้างเนี่ยขึ้นเยอะมาก คือตั้งแต่มาเมืองฟินเมื่อปี สองพันสิบห้า น่ะ ก็แถวเนี้ยก็สร้างนะ ปัจจุบันก็ยังสร้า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 งไปเรื่อยๆนะคะ เมืองมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ เมืองเฮลซิงกิ อ่าทะเลนะคะ ตรงนี้ สวยนะ เฮลซิงกิเนี่ย เนี่ยคือที่กลับรถเมืองฟิน ชอบที่สุดเลยนะ เมืองฟินเนี่ยเขาจะไม่มีจุดยูเทิร์นนะคะ ถ้าคุณอยากเลี้ยวกลับเนี่ย คุณต้องเหมือนกับออกขวาค่ะ ออกขวามาอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเลี้ยวข้ามเหมือนเป็นสะพานอยู่ข้างบนนะคะ ข้ามไปเพื่อที่จะกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง ทำให้แบบรถที่นี่แทบจะไม่ค่อยมีอุบัติเหตุเลยนะคะ จะน้อยมาก ด้านขวามือนี่นะ เป็นจุดสำหรับจักรยานขี่โดยเฉพาะเลยนะคะ นี่กลับรถแล้ว ในเมืองเฮลซิงกินะคะ หรือว่านอกเมืองด้วยนะคะ ทั้งประเทศก็จะมีกล้องจับความเร็วนะคะ เป็นระยะระยะ แล้วก็จะมีปกติก็จะมีป้ายความเร็วให้เราขับตามป้ายนะคะในเมืองเฮลซิงกิก็ถือว่ารถเยอะนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะ
แล้วเวลามีก่อสร้าง
เออเขาก็จะมีปิดไว้นะคะอ่า
สัญญาณชัดมาก
อุ้ยเยี่ยมเลยอ่ะ เอ่อ สองชั่วโมงนะคะ two hour เขาจะไม่ใช้เป็นภาษาฟินเนาะ ให้มันเป็นสากลนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงที่มันเป็นป้ายมีตัวเปนะคะ เนี่ยก็คือว่าให้ใส่เวลาด้วยว่ามาจอดตอนกี่โมง
แม็กซิมัมสองชั่วโมงเนาะ
ใช่ สูงสุดสองชั่วโมงค่ะครูก้อยไม่มีป้ายมีอัตโนมัติค่ะ จะได้ไม่ใส่ผิดนะคะ อ่า ก็ใกล้จะถึงร้าน เอ่อ เอเชียแล้วนะคะ ร้านเอเชียนี่โอ้โห ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ร้านเนี้ย ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ แต่เรามากันตอนแบบว่า บ่ายโมงเงี้ย คนเขาน่าจะทำงานกันเนาะ ของก็เยอะอยู่นะคะเนี่ย คือถั่วงอกถุงเบ้อเร่อเลยนะคะ อุ้ยนี่ของไทยเลย มะเขือพวงนะคะค่ะเฮ้ยมีหมดเลยว้าวเบลอเลยโอ้โห
ดูเห็ดอิตาเกะดิ ดูนิ้วโป้งไง
แล้วก็โอ้โหต้นหอมเนาะเห็ดนางฟ้าถั่วฝักยาวผักชี มีหมด
ร้านนี้ผักเยอะ
โอ้โหเต้าหู้แบบตู้เย็นเฉพาะเต้าหู้เลยนะคะเนี่ย โอ้มีหัวไชเท้าสดด้วยอะค่ะ มันก็มี โอ้ข้างหลังเรานี่แบบว่าตู้อันนี้แช่แข็งนะคะก็จะมีแบบมีปูอัดอันนี้ตู้แช่แข็งหมดเลยนะคะโอ้โหบัวลอยยังมีอะค่ะสำเร็จเลยอะแค่ไปต้มแล้วก็เอากะทิใส่ได้เลยนะคะเนี่ยนี่อะไรอะ ข้าวต้มมัดหรอ นี่เจอแล้วแผ่นเกี๊ยวเดี๋ยววันนี้ครูก้อยจะเอาแผ่นเกี๊ยวซ่าไปทำเกี๊ยวทุกคนไอติมถั่วดำก็มีค่ะนี่นี่ถั่วดำแล้วก็ถั่วแดงนะคะ ข้าวหลามยังมีอ่ะ น่าจะเป็นข้าวหลามนะคะอันเนี้ยอันนี้ปลาแช่แข็งค่ะ ก็มีปลาหมึกด้วย โอ้แล้วก็ลูกชิ้นเต็มไปหมดเลย ลูกชิ้นปลาก็มีนะคะ นี่ใครชอบทำขนมนะคะก็แบบมุมนี้เลยนะ น้ำดื่มเฮบลูบอยเฮ เฮบลูบอยเรียกก็เรียกไม่ถูกแล้วนะคะเนี่ยก็ยังมีนะคะแล้วก็เอ่อว่านหางจระเข้ก็มี อะไรจะกินอะไรนะคะก็มีหมดเลยนะอืมมาม่า ยังไม่หมดแค่นี้นะคะก็มีเส้น เส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็น้ำพริกบ้านเรานะคะ นี่น้ำพริกเผา เครื่องต้มยำ หน่อไม้ อุ้ยนมคาร์เนชั่นก็มีอ่ะ คือมีทุกอย่างอะค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาดูแผนกนะคะ <laughs> เครื่องใช้ในครัว คือทุกคนตะเกียบก็มีนี่ครกยังมีเลยค่ะเนี่ยเอาไปตำปลาร้าแซ่บๆไม้จิ้มฟันนะคะที่นึ่งติ่มซำ นี่เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวได้เลยเนาะใครอยากได้กระติบไปใส่ข้าวเหนียวก็มีนะคะหม้อหุงข้าวก็มี
ถูกอ่ะ
เอ่อหม้อชาบูก็มีนะคะกระทะแบบผัดบ้านเราอะค่ะก็มี
แต่ว่าข้าวหัก
แล้วก็นี่ข้าวสารเต็มไปหมดเลย
ถูกนะข้าวหักขายขายไปบาทห้าสิบเองอะห้ากิโล
อืม เออใช่ที่ข้าวที่นี่ราคาดีอยู่ค่ะ โอ้โหนี่คือแบบกะทิใหญ่มากนะคะ
ยี่ห้อเนี้ยดีสนับสนุน
เออ อุ๊ยนี่เดี๋ยวเราจะซื้อที่ขูดมะละกอนะคะจากที่สับมาตั้งหกปีวันนี้เจอแล้วเดี๋ยวเอานี้ด้วยอันหนึ่งแล้วก็นี่ค่ะตะเกียบให้ลูกเจอแล้ว
คมและดี
นี่มีพัดลมด้วย <laughs> เหมือนบ้านเราตอนนี้หน้าร้อนนะคะก็เลยเปิดได้เนาะอ่าก็รถแทรมนะคะอยู่ด้านขวามือสีเขียวๆนะคะติดไฟแดงอยู่ ให้ดูรถ tram ไม่รู้เราจะได้ไปก่อนไหมเนี่ย หรือรถ tram จะออกก่อนนะคะ รถบัสที่เนี่ยประทับใจมากนะคะ เพราะว่ามันมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีด้วย แล้วก็มีปลั๊กให้ชาร์จแบตอีกต่างหาก
ไปก่อนทำอะ
เออ เราออกก่อน tram นะคะ ชอบถนนเส้นนี้เพราะว่ามันต้นไม้ตลอดทาง กำลังจะออกจากเมืองกันแล้วนะคะ กำลังจะกลับบ้าน ไฟแดงถี่มากค่ะตรงเนี้ย นี่รถรถ tram เขาจะวิ่งตรงกลางนี่นะ จะมีรางรถ tram ด้วยนะคะ ตรงกลางระหว่างต้นไม้ตรงเกาะถนนเนี่ยค่ะ สวยมากเลยเส้นเนี้ย รถตำรวจด้านซ้ายมือ รถดับเพลิงนะคะข้างหลัง วิวไหมแมคโดนัลล์ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่เมืองตู้สุระและนะคะ รถก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนครึ่งวันหมดไปเลยอะทั้งตั้งแต่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ แล้วก็ไปร้านค้านะคะ หมดวันแล้วเนี่ย โอเค ทุกคนหวังว่าจะสนุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ